ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนา ของพ่อดอนระยองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้งวดที่ผ่านมาก็หลุดกันหลายอาจารย์ในพี่น้องเด้อ <coughs> เบิ่งเลขออกดูเลยพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่สิบสองกันยายนหกแปดลาวพัฒนาออกศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดแปด ครับเลขล่างก็ออกศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเป่า จนได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อดอนระยองงวดที่ผ่านมาก็หลุดได้พี่น้องเด้อ ครับวันศุกร์ที่สิบสองกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งรูดสี่กับเก้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่พอเพิ่นก็เห็นเก้าเก้าเด้พี่น้องเลขสามหางหนึ่งบ่หลายเนาะครับเนาะ ออกแปดแปด ครับ อ่ะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุด ครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ วันจันทร์ที่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาพ่อดอนระยองนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับห้ากับเจ็ดนะครับ จับคู่เด่นได้พี่น้อง สองห้า สองหก ห้าหก หกเจ็ดนะครับ เน้นสองห้า หกเจ็ดนะครับ ครับอันนี้เลขสามตัวได้พี่น้อง เจ็ด สอง ห้า หกห้าห้านะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวคอยเข่าคอยปังเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เนาะพี่น้องจะได้โศกๆมันๆกัน ครับวันจันทร์ที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งลูดห้ากับเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ก็มีสองห้าสองหก ห้าหกหกเจ็ดเน้นสองห้ากับหกเจ็ดพี่น้อง ครับเลขสามตัวกับเจ็ดสองห้าหกห้าห้านะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยให้ปังครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม